เรื่องแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอพระประแดง เนื่องด้วยพระวชิรธาดา อายุเจ็ดสิบห้าพรรษาห้าสิบสาม วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอกปริญญาธรรมสี่ประโยค เจ้าคณะอำเภอพระประแดง เจ้าวาดวัดไพชยนต์พลเสพราชวรวิหารตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเหตุให้ผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าอำเภอพระประแดงว่างลง อาศัยอำนาจตามความในข้อ ยี่สิบเอ็ด แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสาม พศ สอง พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พศ สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงแต่งตั้งให้พระครูสุภัทรกิจจาธร หลายฉายาสุวัฒโน อายุเจ็ดสิบหกพรรษาห้าสิบหกวิทยาฐานะธรรมชั้นเอกวัดขันรัตน์ ตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอพระประแดง เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอพระประแดง ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงนามพระเทพสมุทรวัชราจารย์เจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการประทับตราประจำตำแหน่ง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เรื่องแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าวาดพระรามหลวง เนื่องด้วยพระวชิรธาดาอายุเจ็ดสิบห้าพรรษาห้าสิบสามวิทยาฐานะธรรมชั้นเอกปริญญาธรรมสี่ประโยคเจ้าวาดวัดไพชยนต์พลเสพราชวรวิหารตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการแต่ถึงแก่มรณภาพวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเหตุให้ผู้ดำรงตำแหน่งเป็นเหตุให้ผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดไพชยนต์พลเสพราชวรวิหารว่างลง อาศัยอำนาจตามความในข้อสี่วรรคสองแห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ สิบเก้า พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ว่าด้วยการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าวาดพระรามหลวงออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พศ สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงแต่งตั้งให้พระครูวิมลศรีรคุณ อุเทนฉายาอัคควโร อายุ หกสิบเอ็ด พรรษา สี่สิบ วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอกวัดไพชยนต์พลเสพราชวรวิหารตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไพชยนต์พลเสพราชวรวิหารเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดไพชยนต์พลเสพราชวรวิหารทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงนามพระเทพสมุทรวัชราจารย์เจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการประทับตราประจำตำแหน่งณบัดนี้ข้าพระองค์ขอเปิด โส อัตราโท สุขิโต วิรุณโห พุทธัสสะสเน อโรโค สุขิโต โหหิสหัสสะเพ หิยาติภิ แสดงความ เป็นที่พึ่งเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ ทำให้ คณะสงฆ์ที่ที่จะ ฮึกเหิมในการบริหารการคณะสงฆ์อย่างต่อเนื่องนะครับ ในนามสำนักงานเจ้าคณะผู้ปกครองทุกระดับ
แข็งแรง ร้อยปีขึ้นไป เป็นร้อยปีขึ้นไป องค์นี้นี่ร้อยปีแน่นอน แข็งแรงที่เดิน
หลังจาก ประทานน้ำที่ไพเราะ เดี๋ยว ถวายท่านพระครูวิมล ส่วนหนึ่งจบแล้วก็พักอิริยาบถพอสมควรนะครับจากนั้นก็เป็นไปตามกำหนดการ สิบเก้านาฬิกา